ไฮไลท์จากคลิปสอนสดๆเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือวันกดเมื่อกี้เลยนะคะ เราก็มาดูค่ะว่าคลิปเราเนี่ยมันมันมันพูดมันมันโดนไฮไลท์อ๋อมีตอนที่วันไปย้ายผ้าทุกคนเห็นไหมมีตอนที่วันไปย้ายผ้าออกด้วยเห็นไหมนี่ มันไม่ได้ละมันไม่ได้ละนาทีที่เท่าไหร่เราต้องตัดออกค่ะช่วงนี้นี่นะคะถ้าเราจะทำให้มันละเอียดละเอียดนะคะนี่ ลุกเธอลุกไปย้ายผ้าเมื่อกี้ วันก็จะเลือกการตัดเนี่ยนะคะกดคำว่าตัดค่ะแล้วก็เลื่อน <coughs> ช่วงที่เราจะตัด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยากนิดนึงนะยากนิดนึง ช่วงที่เราจะตัดเนี่ยนะคะช่วงที่เราจะตัดอันนี้คือเราตัดออกนะที่เป็นสีขาวที่เป็นสีแดงเนี่ยนะคะตอนที่เราไปย้ายกองผ้าเมื่อกี้เราไม่เอา เนี่ยนะคะเราตัดออกค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็เลือกเลือกตัวนี้สีแดงนะ ตัดออกนะบันทึกค่ะ จะใช้ระยะเวลาในการตัดต่อคลิปสอง สองสามชั่วโมงค่ะเราสามารถออกจากหน้านี้ไปได้เลย เสร็จแล้วนะคะคลิปเรามันจะเป็นส่วนตัวพอคลิปเป็นส่วนตัวเราก็เข้ามาทำอย่างอื่นได้ค่ะเราตัดออกแล้วเราอาจจะตัดหัวตัดท้ายหรือไม่ตัดเลยก็ได้พอเราไม่ตัด ไฮไลท์มันจะถูกตั้งชื่อตามชื่อคลิปไลฟ์สดของเราเราก็เอามาแก้ค่ะคลิปนี้วันพูดถึงเรื่องอะไร แชร์ประสบการณ์ ไอโฟน สิบสี่ ในการทำช่อง YouTube มันก็จะมาแก้ตรงนี้ แล้วอันไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องนะคะอย่างคลิปสอนของวันนะวันจะลบออกเยอะมากค่ะเพราะว่า คือเหมือนประสุว่าน่ะมาเรียนกับครูเนี่ยได้เนื้อนิดเดียวได้น้ำเยอะมากนะคะวันก็จะมาลบน้ำออกค่ะทุกคน <laughs> แบบนี้นะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลบเกินลบเกิน เอาใหม่เอาใหม่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะมันมาจากคลิปสอนสดเราอย่าลืมวางวันนะคะเป็นคนวางตลอดแล้วก็จะมีคอมเมนต์ใต้คลิปตลอดว่าอยากดูคลิปยาวค่ะโอ้ยอยากดูคลิปยาวมันอยู่ตรงนี้คลิป คลิปสอนฉบับเต็มมันก็จะมาวางไว้แบบนี้ค่ะอย่างเราก็คือคลิปยำวุ้นเส้นฉบับเต็ม นะคะ ใส่สัญลักษณ์ไว้สำหรับคนที่อยากดูคลิปยาว เดี๋ยววันเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปกไปทำปกมาใส่ค่ะทุกคน นี่ใส่ปกสมมุตินะ สมมุติไปก่อน เอ่อ กดบันทึกหลอกระบบว่าเราเปลี่ยนปกนะคะ แล้วก็มากดที่ปกเลือกรูปที่เราจะใส่ปก นี่วันจะเอาอันนี้ไปใส่ ซ่อมไว้ก่อนนะคะ ซ่อมไว้ก่อน เสร็จ แล้วก็ใส่ end screen นะคะ ใส่การ์ดได้ตามปกติค่ะ อันนี้มันเป็นคลิปที่ตัดมาเมื่อกี้ มันก็ยังใส่ไม่ได้ เนี่ยค่ะ ทีนี้นะคะ คลิปไลฟ์สดของวันหนึ่งคลิป วันจะมีสต็อกแบบนี้เลย ทุกคนดูตรงนี้ อันนี้คือสต็อกเห็นไหมคะ ไม่ ไม่เป็นสาธารณะ ไม่เป็นสาธารณะ คือคลิปที่วันสอนคราวที่แล้ว วันยังไม่ได้ใส่ปก ยังไม่ได้ใส่แก้ไขอะไรเลย วันก็จะปิดเป็นสาธารณะ เออ ปิดเป็นไม่เป็นสาธารณะ ระบบจะปิดให้เราอยู่แล้วนะคะ พอเรามาใส่ปก พอเรามาตัดตอนที่เราไม่ต้องการออก แล้วเราก็ค่อยเปิดเป็นสาธารณะ คลิปไลฟ์สดของเราก็ได้เงินนะคะ ส่วนคลิป เอ่อ เดี๋ยวไปเช็คก่อนซิ เปิดการสร้างรายได้ยังอะ โอเค ได้เงินตามปกตินะคะ คลิปไลฟ์สดเราก็ได้เงิน แล้วก็คลิปตัดเป็นช็อตสั้นๆ เราก็ได้เงินค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ อยาก เอ่อ อย่างยอดวิวกากๆของช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เนี่ย คนดูประมาณ หนึ่งร้อย คน คลิปของวันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า วันหนึ่งวันออกสองคลิป วันก็จะได้ประมาณวันละ นั่นแหละ ศูนย์จุดห้า สองวันได้เหรียญ สองวันได้เหรียญ จากคลิปไฮไลท์ที่เราตัดค่ะทุกคน ไหนวัน ไหนใคร เมื่อกี้รัตนาดีคิเช่นว่าน่าลองมาก อย่างป้าสุนะคะ อย่างป้าสุนะคะ ก็คือกำลังลากอวนอยู่ ขี้เกียจตัดต่อ แต่คำว่าขี้เกียจตัดต่อ แล้วใช้การไลฟ์สดไป อ่ะ เป็นการแก้ไข